คุณอำเป็นกระเพาะเรื้อรังมากี่ปีฮะ
เป็นมาหลายปีแล้วค่ะแต่จำไม่ได้ว่าเป็นกี่ปี
เป็นมาหลายปีแต่จะไม่รู้ว่าเป็นอยู่นานแค่ไหนใช่ไหมฮะ
ค่ะ ประมาณน่าจะเป็นสิบปีได้ค่ะ
เป็นสิบปี
ค่ะ
เรื้อรังแล้วยังไงฮะหมายถึง
เรื้อรังถ้าสมมติว่าเรากินข้าวไม่เป็นเวลาอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าเราทำงานเพลินแล้วพอกินผิดเวลาจะปวดท้องมาก
ครับ
ถ้าเป็นหนักๆต้องฉีดยาค่ะถ้ากินยาลดกรดลดลดอะไรเอาไม่อยู่ค่ะ
ยาเคลือบกระเพาะลดกรดไม่อยู่ละ
ไม่อยู่ค่ะต้องฉีดยาอย่างเดียว
ก็ต้องเข้าโรงพยาบาล
ค่ะถ้าปวดตอนดึกกลางคืนยังไงก็ต้องเข้าโรงพยาบาลค่ะ
เข้าโรงพยาบาลไปหาคุณหมอฉีดยาให้
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วก็ออกกลับมา
ค่ะก็ดีขึ้น
อือฮะ
แต่ต้องพยายามไม่กินเผ็ดนะคะแล้วก็กินข้าวให้ตรงเวลา
อืม ไม่เผ็ดที่ว่านี่แค่ไหนฮะ
ก็จะถ้าสมมติว่าเราทานส้มตำ
ส้มตำจานหนึ่งอย่างนี้ได้ไหมฮะได้พริกกี่เม็ด
ส้ม ส้มตำเต็มที่ก็ได้สองเม็ดอย่างมากค่ะ
ได้สองเม็ดถ้าเกินกว่านั้นก็
ปวดท้อง
โอ้โหแต่สองเม็ดก็ไม่ถูกปากนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันก็ไม่แซ่บ
ใช่ค่ะ
อืมทรมานเลยอ่ะเสร็จแล้วปัญหาปวดศีรษะนี่ปวดรุนแรงแค่ไหนครับ
ค่ะ ก็เป็นคนนอนหลับยากเวลาเกิดเครียดคิดโน่นคิดนี่ค่ะจะนอนไม่หลับ นอนไม่หลับแล้วก็
อืม
ถ้าเป็นมากๆก็ปวดนะคะปวดท้ายทอยขึ้นมาข้างบนอย่างเงี้ยค่ะเหมือน
ถึงไมเกรนไหม
ใช่ค่ะแต่อาจจะอาจจะไม่ถึงค่ะแต่บางทีถ้าเกิดเครียดอะไรอย่างเงี้ยคิดโน่นคิดนี่ก็ปวดค่ะ
แล้วทำไงฮะแก้ด้วยวิธีอะไรฮะ
ค่ะ บางทีก็ไปซื้อยามากิน
ก็คืออยากแก้ปวด
ใช่ค่ะ
อ่าฮะทานแล้วก็ดีขึ้น
บางที ค่ะ ทานแล้วก็ดีขึ้นแต่ถ้าเกิด
เป็นถี่แค่ไหนฮะ เวลาการปวดหัว
ก็ บางทีก็ติดต่อกันหลายวันนะคะต้องต้องทานยา
อืม
บางทีก็ไปหาหมอหมอก็จัดยามาให้แบบ
อืม
เหมือนว่านอนหลับอ่อนๆนะคะหมอจัดยามาให้
อืม
ค่ะ
สุขภาพจิตก็แย่สิฮะเสร็จแล้วยังไงฮะ
เป็นคนนอนหลับ
ใครมาชี้ทางสว่างให้
ไม่ค่อยลึก ก็ เพื่อนค่ะ
อืม
เพื่อนแนะนำว่ามากินตัวนี้ลองดูสิแล้วก็เหมือนเขาชวนทำธุรกิจอะค่ะเขาไม่รู้ว่าเราเป็นโรคอะไรหรอกเพราะว่าเราเคยทำธุรกิจร่วมกันเขาก็มาชวนว่ามาฟัง
อืมอืมอืม อืม
เป็นงานวิจัยนะศาสตราจารย์ด็อกเตอร์อะไรเงี้ยเขาพูดก็เขาก็ชวนอยู่นานเหมือนกันค่ะกว่าจะเข้ามา
ครับ อืม อืม
ก็เลยเปิดใจเข้ามาฟังมาฟังครั้งแรกก็เออ ถูกกับโรคเราแล้วก็ สามีก็ เป็นกระเพาะเหมือนกันลูกสาวคนโตก็เป็นภูมิแพ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แต่ครั้งแรกก็เหมือนเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งอะค่ะแต่ก็อยากทดลองไปกินดูว่ามันจะดีจริงไหมก็มานั่งฟังอย่าง
ครับ อืม เหมือนอย่างท่านผู้มีเกียรติตรงนี้แหละอ่าฮะอ่าฮะ
ที่พี่ ใช่ใช่ค่ะ ค่ะก็เลยวันแรกมาฟังก็เลยซื้อไปกิน
อืมอ่ะเสร็จแล้วพอทานไป
ประมาณอาทิตย์กว่าก็ดีขึ้น
เห็นผลเลย
ค่ะแล้วก็มาสังเกตว่าตัวเองเป็นคนนอนหลับยากนะคะ
อืม
มาสังเกตว่าพอทานบิมเนี่ยจะหลับตอนไหนไม่รู้หลับแบบหลับลึกอย่างเงี้ยค่ะนอนตื่นทีเดียวตอนเช้าค่ะ
อืม ก็คือทานเช้าสองเม็ด
ทานเช้าเม็ดหนึ่งแล้วก็ก่อนนอนเม็ดหนึ่งค่ะ
อ๋อนี่แค่เช้าเม็ดก่อนนอนเม็ดหนึ่งอ่าฮะ
ค่ะ ค่ะ ครั้งแรกอะค่ะ
อ่าฮะถ้างั้นเดี๋ยวให้อาจารย์นำไพย้ำอีกนิดหนึ่งว่าจริงๆแล้วบิมสูตรที่ทานคือสีเขียวใช่ไหมฮะ
อ่า สีเขียวค่ะสีเขียว
อ่ามันทำปฏิกิริยากับโรคกระเพาะได้แบบสุดยอดเลยใช่ไหมอาจารย์ครับ
คือปกติควรจะเห็นผลเร็วกว่านี้ด้วยซ้ำไปนะฮะ เพราะว่าเท่าที่เคยเจอมาเนี่ยประมาณสามวันก็เห็นผลละ
ครับ
แต่อันนี้อาจจะเป็นเรื้อรังมาหลายปี
ใช่
นะฮะแล้วก็อาการค่อนข้างเยอะ
อือฮึ
แล้วมันเรื้อรังมานานก็เลย กว่าจะเห็นผลก็ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
นะฮะ ก็บีมก็ ไปทำสองอย่าง อย่างแรกก็คือบีมมีฤทธิ์ต้านการอักเสบ เพราะฉะนั้นมันก็จะลดการอักเสบ
ครับ
จากแผลกระเพาะอาหาร
อืม
อีกอย่างหนึ่งก็คือ จี เอ็ม วัน ที่อยู่ในบิมเนี่ยมันมีฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นการเป็นเรื้อรังเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมี Helicobacter pylori อยู่นะคะ
ครับ
ซึ่งพวกนี้มันจะก่อให้เกิดการอักเสบนะ
อืม
ถ้ามันสามารถไปทำลายเชื้อนี้ได้แล้วก็ยังไปลดการอักเสบมันก็จะเห็นผลเร็วขึ้น
ครับ ทุกวันนี้ก็คือโรคกระเพาะก็หายดีคุณนำ
ค่ะหายแล้วค่ะ
ถ้ากลับไปทานเผ็ดทานจัดได้
ทานเผ็ดได้ ได้ค่ะ
หวานมันเค็มสบายปากเลย
สบายมาก ได้ค่ะ
แล้วแล้วถ้าสมมุติเผลอๆทานอาหารไม่ตรงเวลา
ไม่เป็นค่ะ
อาการนั้นก็ไม่มา
ใช่ค่ะ
โอ้ดีเยี่ยมเลย
เนี่ยวันนี้มีงานทานยังทานข้าวนิดเดียวไม่เป็นไร
ไอ้ทานนิดเดียวไม่เป็นไรแต่ไอ้ไม่ทานเลยเนี่ยสิ
ไม่ทานเลยก็ไม่เป็นค่ะ
ก็ไม่เป็นเหรอฮะ
ค่ะ
ก็ไม่ดีนะฮะยังไงต้องได้สารอาหารไปนะฮะเออ
คือบางทีทำงานเพลินนะคะเราจะทำงานเพลินแล้วก็กินผิดเวลามันจะปวด
อืมต้องห่วงสุขภาพหน่อย
แต่อันนี้ก็ไม่ไม่เป็นไรค่ะ
เพราะสามีที่เป็นโรคกระเพาะเหมือนกัน คุณประคินเป็นรุนแรงแค่ไหนฮะ
ใช่
โรคโรคกระเพาะนี่ผมรู้สึกว่าทั้งครอบครัวทั้งคู่นี่เป็นมาตั้งแต่ปี สี่สิบ นะครับ
อืม
ตั้งแต่ปี สี่สิบ เพราะเราช่วงนั้นเราประกอบอาชีพค้าขายขายอาหารเปิดเป็นร้านอาหารครับ
ครับ ขายอาหารด้วย
ครับเป็นโรคกระเพาะครับ
แต่เป็นโรคกระเพาะ
ครับ
เอ๊ะ
เพราะกิจวัตรประจำวันเนี่ยเวลาเราเร่งรีบนะฮะ
เออ
เราต้องไปส่งลูกตื่นเช้ามาหกโมงเช้าเนี่ยต้องไปส่งลูกต้องอะไรเนี่ยมันไม่มีเวลาที่จะมาดูแลตัวเอง
เออ
ฮะเข้าห้องนห้องน้ำก็ไม่เป็นเวลานะครับ
ทั้งๆที่ไอ้ของที่เราขายอยู่เนี่ยมันคืออาหารนะ
ใช่ครับ เวลาเราหิวเนี่ยเรา กินไม่ได้
อ๋อดูแลลูกค้า
คือต้องทำให้คนอื่นกินก่อนครับเวลาจะกินแล้วไม่ไม่หิวแล้วครับตอนนั้นอ่ะ
อ๋อ
มันก็เลยทำให้เราลืม
อืมอืมอืม เออคืองานบริการเนี่ยบางทีเนี่ยมันต้องเอาเอาลูกค้าเป็นหลักก่อน
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
อ่าเสร็จแล้วยังไงฮะ
ก็พอเรา เปิดร้านอาหารมันไม่รุ่ง เราก็เลยปิดแล้วก็มาทำอาชีพอื่นตอนที่ผมจะเป็นมากๆเนี่ยตอนผมมาซื้อวินรถตู้
อืม ครับ
แล้วก็ขับรถตอนนี้ยิ่งยิ่งยิ่งไม่มีเวลาเลยครับ
พอขับรถอยู่หลังพวงมาลัยนี่ไม่ต้อง
ครับ ตื่นจะไปเข้าวินเนี่ยตื่นตีห้าครึ่งเนี่ย
เออ
ผมแทบจะไม่เข้าห้องน้ำนะครับคิดว่าไปเข้าที่วินดีกว่า พอไปถึงแล้วก็ผู้โดยสารมาแล้วก็ไปเลยตอนนี้ทั้งวันแล้ว
โอ้โห
ไม่ได้ทานข้าวบางทีมันเลี่ยงเรียบเนี่ย
คือไอ้ไม่ได้ทานข้าวด้วยยังไม่ได้เอาออกด้วยเนี่ยสิฮะ
วิ่งแล้วว่า ครับ ครับ นี่แหละคือ
ทั้งเข้าและออกยังไม่อะไรเลยนะเนี่ยเออ
คือ คือผมอยากถามอาจารย์ว่า ระบบที่ว่าเราไม่ทานไม่เป็นเวลาเนี่ยกับไปข้างล่างเนี่ยมันมันสัมพันธ์กันหรือเปล่า
ขับถ่ายไม่เป็นเวลา
มันก็มีทั้งสองโรคมาร่วมกันครับคือเป็นริดสีดวงทวารมันมาตามมาอีกแล้วครับประมาณนั้น
อ่าก็แง่ละคุณ
อ่า ครับ
เออ
คือตอนที่ผมขับรถเนี่ย มันมันกำเริบโรคกระเพาะเนี่ยครับ
อืม
ผมนึกว่าผมจะตายในวันนั้นเลยนะมันปวดเหมือนกับคนมาบิดท้องเลยครับ
อืม
ผมปวดจนขับรถไม่ได้ตอนนี้โทรมาไปที่บ้านว่าเฮ้ยคุณฉันโรคกระเพาะกำเริบแล้ว
ครับ
ขับรถไม่ได้เลยเนี่ยทำยังไงล่ะ ตอนนั้นมันประมาณสองทุ่มแล้ว แต่ปกติผมจะ เอายาลดกรดเนี่ยไว้ในหน้ารถ
อืมอืมอืม
วันนั้นหมดไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนมันไปไม่ไหวนะเดินไม่ได้ตอนนั้น
อืม
ผมโทรเข้าบ้านว่าทำไงล่ะ โรคกระเพาะกำเริบ
ครับ
ผมเกร็งนะเสื้อผมเปียกเลย ปวดจนเกร็งอ่ะเกร็งทั้งตัวมันเหงื่อมันออกมาหมดเลยนะมัน
อ่าอ่าใช่ อ่า
เขาเรียกว่ายางตายเขาจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า
อ่าอ่าแล้วฤทธิ์สีดวงนี่รุนแรงแค่ไหนอะ
นะ รู้สึกว่าริดสีดวงมันจะมาตอนที่ผม ขายอาหารปีประมาณปีสามห้า
ครับ
ปีสามห้าตอนนั้นมันมามาแบบ ออกมาหมดเลยฮะทวารนี่ออกมาหมดเลยโอ้โหผมว่ามัน มันทรมานมากๆครับที่เขาบอกว่ามันลมเย็นๆที่เขาโฆษณาโอ้โหมันมัน
อืม รู้ว่าเป็นยังไงเลยฮะ
มัน มันชิวๆตรงนั้นอ่ะมันไม่ใช่นั้นอ่ะโอ้โหนี่พายุเลยนะครับไม่ใช่ลมนะครับ มันนั่งไม่ได้ขับรถไม่ได้ต้องนั่งเอียงเลยครับ
<laughs> อ่า
ไป โอ้โหเดินเดินเหมือนผีดิบเคยเห็นไหมเดินตัวทื่อก้าวก้าวยาวๆไม่ได้ครับ
อ่าอ่า
ตอนนั้นโอ้โหสุดยอดผมทรมานมากๆเลยแฟนเขาว่าตอนนั้นเป็นยังขายอาหารอยู่
ครับ
ผมว่า พอพอมาเจอบีมนะครับอาการต่างๆที่มันรุนแรงอ่ะ มันหายไปได้ไงผมงงตอนนั้นที่ผมมาขับตั้งใจกั้นใจนะขับรถมาขับรถตู้มาบ้านไม่ไม่รับใครเลยมาค่อยๆมานะ
อืม
มาถึงบ้านประมาณสองทุ่มกว่าเนี่ย แฟนเขาสมัครตัวนี้ใหม่ๆ
ครับ
ผมก็ไม่เชื่อหรอกผมขับรถตู้ผมขับไปผมไม่เชื่อว่าเขาเอาอะไรมากินที่บ้านผมก็ไม่รู้ เขาบอกว่า
ภรรยาเริ่มทานก่อน
ครับผม
อืม
เขาก็บอกว่าพี่มันมีน้ำมังคุดนะอยู่ในตู้เย็นนะสองขวดนะ
อืม
พี่ลอง จิบดูนะเผื่อมันดีขึ้น
คือพกไปทานตอนเช้าอ่า
ครับ เขาทั้งชนิดเม็ดทั้งนั้นมาแต่ทีนี้เรายังไม่ทาน
ครับ
ผมก็เลยเปิดตู้เย็นมาผมก็เลยตอนนั้นมันเป็นขวดแก้วอยู่นะฮะ ผมก็เลยมากระโดดเข้าไปซะ ครึ่งขวดเลย
อืมอืม
แต่ว่ากินแล้วก็จะพาให้แฟนเนี่ยเอาแท็กซี่ไปไปหาหมอ
ครับ
แต่ไปสักอึกหนึ่งประมาณสักห้านาทีนะครับ ไอ้ที่มันปวดเหมือนกับคนบิดท้องเหมือนกับท้องมันปั่นป่วนอยู่น่ะ
อืม
โอ้มันผ่อนคลายแล้ว แฟนก็เลยถามให้เขาลองอาบน้ำเขาจะไปหาหมอ พี่ ไปยังไปหาหมออ๋อไม่ต้องไปแล้วมันมันคลายไปแล้ว
หายแล้ว
ดูมันโล่งแล้วเนี่ย
เออ
ผมก็เลยดูอาการดูก่อนว่าถ้ามันไม่ดีขึ้นพรุ่งนี้ค่อยไปก็ได้ประมาณนี้คือมันตัวนี้มันดึกแล้วประมาณเนี้ย
ครับครับครับ อ่า
พอตื่นเช้ามาโอ้โหตัวนี้มันสุดยอดนะผมมีความสุขมากท้องมัน โล่งเลยท้องผมท้องไส้ที่มันปั่นป่วนมา มาถึงเช้าผมก็ถ่ายธรรมดา ตอนนี้ผมทานบีมมาประมาณ จะสองปีเต็มแล้ว
เพราะน้ำมังคุด
ครับผม
ขวดแรก
ครับผมไม่เคยไปไปไปหาหมอเลย น้ำมังคุดมาปุ๊บเนี่ยพอรู้สึกว่ามันดีขึ้นเขาบอกว่าเขามีแคปซูลด้วยเลยพี่เขาบอกเฮ้ยมีแคปซูลด้วยเหรอผมเลยทานแคปซูลสองสองแคปซูล
อืม
ตอนเช้าตื่นมาก็ เช้าสองเย็นสองทุกวันนี้ผมไม่ขาดเลยเช้าสองเย็นสองตลอดนะ
อืม
อาจารย์บอกว่าลดเถอะเออผมผมกินได้อ่ะ
เออ
ผมกินได้ผมก็เลยครับผมกินได้
<laughs> ก็ผมจะกินอาจารย์ อาจารย์มีอะไรไหม <laughs> อาจารย์ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามนิดนึงข้อมูลเป็นความรู้นะครับเพราะมันมีทั้งแคปซูลมันมีทั้งน้ำ
ครับ
หลักในการทานจะเป็นยังไงฮะ
ประการแรกผมพูดเรื่องน้ำก่อน เมื่อกี้คุณโภคินพูดถึงเรื่องน้ำมังคุด
เอาน้ำก่อน ครับ
คนเข้าใจว่าน้ำมังคุดของเราอาจจะเหมือนกับน้ำมังคุดที่จำหน่ายในตลาดทั่วไป
อ่าตอนนี้มีหลายยี่ห้อเต็มไปหมดเลยฮะ
อ่าก็ต้องบอกว่าน้ำมังคุดของเราประการแรกทีเดียวไม่มีการนำเปลือกใส่เข้าไปด้วย
อืม
งานวิจัยของเราเริ่มตั้งแต่สามสิบห้าปีที่แล้วเนี่ยเรา
ครับ
เราสกัด จี เอ็ม วัน จากเปลือกมังคุด
อืม
ก็จริง แต่เวลาที่เราทำน้ำมังคุดมันไม่ได้ใส่เปลือกเข้าไปเพราะว่าในเปลือกเนี่ยมีสารซึ่งไม่เป็นประโยชน์แต่กลับเป็นโทษอย่างพวกแทนนินมาก
ครับ อืม
ซึ่งถ้ากินต่อเนื่องแล้วก็จะทำให้ตับและไตมีปัญหานะครับ
ซึ่งบางยี่ห้อก็มีส่วนผสมลงไป
มีส่วนผสมแล้วก็มีคนที่เข้าโรงพยาบาลแล้ว
ครับ
จากการกินน้ำมังคุดซึ่งมีเปลือกเยอะๆนะฮะ
อืม
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันมีการเกาะกระแส จากงานวิจัยของเราขายทั่วโลกนะครับแล้วก็ทำไม่ถูกนะฮะแล้วก็เป็นปัญหาซึ่งส่งกลับมาถึงเราในฐานะที่เราปลุก
ครับ
งานวิจัยมังคุดจนกระทั่งเป็นที่รู้จักทั่วโลกเราก็มีความรู้สึกว่าเราต้องรับผิดชอบตรงนั้น
ครับ
เราก็เลยต้องทำสูตรที่มันถูกต้องขึ้นมา
อืม
ก็ใส่เฉพาะเนื้อนะครับซึ่งเราก็แน่ใจว่าถ้าเราทำให้ถูกต้องมันก็ควรจะมี
ครับ
จี เอ็ม วัน จากเมล็ดที่เราใส่เข้าไปด้วยและที่อยู่ในเนื้อด้วยแล้วนอกจากนี้แล้วเมื่อเราทำแต่ละครั้งเราก็จะมาทำให้มีมาตรฐานของสารที่ออกฤทธิ์นะฮะ
อืม ครับ
อย่างเช่นในนี้ก็จะมีสารที่จะจับธาตุเหล็กนะซึ่ง จะไปช่วยเร่งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง
อืม
จะมีสารซึ่งไปช่วยจับสารเอนไซม์ที่ไปใช้ในการสร้างไขมัน
อืม
ซึ่งเซลล์มะเร็งจำเป็นต้องใช้
ครับ
นะครับแล้วก็มีสาร จี เอ็ม วัน ซึ่งเราพบว่าพอหยดเข้าไปในเซลล์มะเร็งแล้วงานวิจัยนี้เราทำที่สถาบันมะเร็งแห่งประเทศไทยนี่นะครับ
ครับ
เมื่อประมาณสิบเกือบยี่สิบปีที่แล้วนะฮะ
อืม
ก็พบว่าเซลล์มะเร็งตายอย่างรวดเร็วนะครับ
อืม
และนอกจากนี้ในน้ำมังคุดของเราจะมีปริมาณมาตรฐานของสารโพลีแซคคาไรด์
ครับ
ซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นที่ทราบกันอยู่ว่าโพลีแซคคาไรด์มีอยู่ในพืชที่เป็นประโยชน์มากๆเยอะแยะเลยทั้งที่ขายกันทั่วไป
พวกต้านอนุมูลอิสระ
พวกต้านอนุมูลอิสระพวกหลินจือก็โพลีแซคคาไรด์
อ่า อ่า ครับ
พวกนี้มันมีอยู่ในน้ำมังคุดของเรานะครับแล้วเราก็ควบคุมปริมาณมาตรฐานชัดเจน
อืม ครับ
ทุกครั้งที่เราผลิตนะครับ
อืม
เมื่อเป็นเช่นนี้น้ำมังคุดของเราจะไม่ใช่น้ำมังคุดที่ขายทั่วไป
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อจะให้มันแตกต่างเราก็จะว่าเป็นน้ำมังคุดที่สร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุล
อืม
เราก็ไปตั้งชื่อว่า บิม
อ่า
Balancing Immunity นะครับเพื่อที่จะให้มันแตกต่างว่าไม่จะกินน้ำมังคุดแล้วก็หวังว่าจะเกิดอะไรขึ้นโดยที่ไม่รู้ต้นเหตุนะฮะเพราะฉะนั้นชัดเจนก็คือเมื่อทานเข้าไปแล้วเราก็จะมีประสิทธิภาพอย่างที่เห็นตอนนี้นะครับ
ครับ อืม อืม ครับและเมื่อเทียบเมื่อรับประทานกับแคปซูล
ทีนี้คราว ครับทีนี้จากตรงนั้นเองเนี่ยที่เรารู้ว่าองค์ประกอบสำคัญในน้ำมังคุดเนี่ยมันคืออะไรคือ จี เอ็ม วัน งานวิจัยของเราทำต่อเนื่องโดยการเอา จี เอ็ม วัน เนี่ยไปเสริมประสิทธิภาพกับงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบก
อืม ครับ
นะครับแล้วเพื่อจะให้มีประสิทธิภาพในการปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุล
อือฮึ
ในผู้ที่มีอาการไม่สมดุลของภูมิคุ้มกันลักษณะแตกต่างกัน
ครับ
น้ำมังคุดก็คือ ตัวเดียว
หนึ่งองค์ประกอบอ่าฮะ
นะตัวเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเราพอทำแคปซูลแล้วมันเป็นการรวมกันของสารที่เกิดประโยชน์จากพืชหลายๆพืช
อืม
มารวมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพแล้วก็เสริมประสิทธิภาพในการสร้างภูมิคุ้มกันในสมดุลได้รวดเร็วมากๆนะครับถ้าผมผมมักจะเปรียบบ่อยๆนะครับว่าถ้าเรา
ครับ
ได้ผลจากการกินน้ำมังคุดเราจะได้ผลกินจากการกินแคปซูลหลายเท่าตัวถ้าผมเปรียบเพื่อเหมือนกับการฟังดนตรีนะฮะเคยบอกเปรียบว่าถ้าเราฟังดนตรีเพราะจากการฟังมังคุด
อืม ครับ อืม อ่าฮะ
ดนตรีมังคุดก็เหมือนกับฟังเครื่องดนตรีชิ้นเดียว
ชิ้นเดียว
แต่ถ้ามาทานแคปซูลเรากำลังฟังดนตรีจากวงซิมโฟนีออเคสตรา
โอ้โหนะ